สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งของที่ผมสร้างไว้กันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่ เดี๋ยวเรา กดครับ save ศูนย์ลองกดดิ นี่เฮาเฮาเฮา โอเค มันอยู่ที่นี่ นี่ นี่ผมสร้างเป็นเมือง เนี่ยแต่สร้างยังไม่เสร็จเลย ทุกคนคิดว่าสวยไหม ถ้าเกิดใคร คิดว่าสวยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กด subscribe ด้วย วันนี้ทุกคนกด subscribe แค่3คนเอง นี่ก็เล่นได้นะ นี่ โอ้โห โชคดีนะที่ขาไม่โดนอ่ะขาโดนไหม ขาโดนไหมทุกคนเอ้ยขาเกือบโดนครับ อันนี้ เอออันนี้ไม่โดน ไม่โดนเลยเนี่ยเข้าไปเต็มเต็ม นี่เดี๋ยวเรา โอเค ต่อไปไปดูเรื่องต่อไปกัน สถานที่ต่อไปคือนี่ครับ นี่ บ้านลอยฟ้า นี่ กว่าจะหาเจอนี่ครับ นี่นี่ก็คือโต๊ะเก้าอี้กินอาหารน่ารักสุดๆนี่ก็คือทีวีโซฟา นี่ก็คือเตียงนอนแบบญี่ปุ่นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนครับดูเหมือนว่าเราจะดู ไม่ได้นะพอดีผมจำไม่ได้แล้วว่าสร้างตรงไหนอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปอีกนึงเลยแล้วกันนะ ต่อไปครับนี่ไฟ อันนี้คือผมทำละครไงทำละครเกี่ยวกับผีตุ๊กตาไง เนี่ย ก็เลยวันนี้ก็เลย save ไว้นี่ เป็นควันไฟด้วย เนี่ย ยังมีหน้ามากิน ค่ะร้านยังมีหน้ามากินกาแฟอีกเนี่ยผมเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นคนตายแล้วผมก็สร้างผู้หญิงตัวนี้เป็นตุ๊กตาหัวโตๆนะต่อไปไปดูอันต่อไปกันเลย อ๋อลืมไป ว่า มันมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย